ทางทำไม
อ้าวไม่ทางขาจะเข้ายังไงอ่ะ
เฮ้ย
มึงจะเข้าไปไหน
เข้าเข้าไปนวดไง
อ๋อ
ถ้ากูล่วงไปทำไงเนี่ย
เอาลงไปก็คงจะต้องยืนดูกันแล้วล่ะ
ไม่ช่วยเลยเหรอ
ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงกูก็ล่วงตรงเนี้ย
ทางขาออกมานั่งตรงนี้จะได้ไม่หล่นไปข้างล่าง
เออเออเออ
อ่ะมาขาออกมา
อ่ะแล้วต้องร้องด้วยไหมเนี่ย
อีคืออีคือ
โอ้ยอย่าร้องเลย เอาให้เป็นคนๆไป เออดึงให้มันไปฉับกระเฉงหน่อย
นวดให้ดีนวดให้ดี
เออเออ ระวังระวังจะเข้าตากูหรือเปล่า เดี๋ยว
ฮะ
มันอยู่ที่โป้ตี
ไหนมาเลยดิ
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็นี่ไงเป็นที่มาเลย
ที่บาว่าอะไร
หน้าส้นตีน
ไหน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 ดิ
อ๋อนี่ดีเออเออ ยังไง
อุ้ย ไม่น่าเชื่อ
เป็นไง
เท้านิ่มกว่าหน้ามึงอีก
น่ะ จะบ้าไงไม่เกี่ยวเออ นี่ก็คงเล่นไพ่เหมือนกันสิ
ทำไมวะ
ไม่ได้เล่น
อ่ะ
ถือเฉยๆเออ
อ๋อถือแทนยีนุ้ย
ยีนุ้ยเข้าห้องน้
ใช่
ตอนนี้เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้ประตูลม
เขาเรียกประตูลม
ประตูลม
อ๋อนี่ประตูลมนะ
ประตูลมประตูลม
ตรงนี้เรียกว่าอะไร
ประตูน้ำ
ประตูน้ำ
โอ้ประตูน้ำไม่ได้ไม่ได้
และ
คืนยันทีไม่ต้องไป
ทำไมไปไม่ได้
มึงยังว่ายน้ำไม่แข็ง เดี๋ยวถ้ามึงลงไปจ๋อมหายไปใครจะลงไปช่วย
ที่มึงยังไปได้เลยอ่ะ
เอากูไปได้กูว่ายน้ำเป็นแล้วอีนี่เขาเขื่อนใหญ่กูก็แหวกว่ายตีกันเชียงอยู่ข้างใน
อ๋อ
เออนี่มึงลงไปเออลง
ไปไม่ได้เหรอ ใส่ชูชีพได้ไหม
ไม่ได้ใส่ชุดชีพก็ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางเขื่อน
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้แค่นี้พอ
เออ
อ่ะ
ตรงนั้นหน่อย
ยังไง ฮะ
ตรงนั้นหน่อย
อะไรนะ
อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ได้ยิน
ฮะ
หูไม่ดี
หีล้าง
ำเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงพูดอะไรเนี่ย
เอ้า
ทะลึ่ง
คนจีนน่ะหูไม่ดีเนี่ยก็เลยหีล้าง
อ๋อหูไม่ดีหีล้าง
เออ
ถ้าหูดีอ่ะ
แล้ว
หูดีหีไม่ได้ล้าง
ถ้าหูเป็นน้ำหนวกอ่ะ
หีเปียก
เฮ้ย มีเหรอ
มีเออเดี๋ยวมึงเชื่อ
ถ้าหูโดนฝนเหรอ
หูโดนฝนนะหีแฉะ
เป็นไงบ้าง
อ่อนแล้ว
ฮะ อ่อนแล้วเหรอ ท่านอ่อนแล้ว
แล้วเป็นไง
เราเนี่ยแข็งปังเลย
เอ้ย
เฮ้ย
อะไรมึงเนี่ย
ขาเขินเนี่ยแข็งไปหมดแล้ว
มึงคนที่ไหนมาแข็งปัง
คนสุพรรณเนี่ยภาษานี้ขาแข็งเส้นแข็ง
อ๋อสุพรรณและแข็งปัง
เมื่อคืนที่ไหนอ่ะ
คนพิโลก
เขาเรียกยังไง
แข็งโป๊ก คนไหนเนี่ย
คนไหน
ฮะ
หนูเหรอถามใคร
ใครถามหนูเหรอ
ละละ
แข่งแข่งเป๊ก
แข็งอ๋อแข็งปังแข็ง
แข็ง
โป๊ก
โป๊ก
ลาดลีแข่งเป๊ก
แข็งเป๊กมึงคนไหนเนี่ย
เฮ้
สุโขทัย
คนไทยเรียกว่าอะไร
แข่งปิ
แข็ง เอ๊ะเกิดมาไม่เคยมีนะแข็งปีเนี่ย
ไม่เคยมีเลย
เออมีแต่ข้างๆปีน่ะเขาแข็ง
ทะลึ่ง อ่ะนอนเฉยๆเดี๋ยวจะบีบจะนวดให้
จ้า
แล้วก็ผ่อนคลายเต็มที่
เออเออ
เข้าใจไหม
มันเก่งไงมันเก่งอยู่
เออเก่งเก่งอย่าไปเก่ง
ไม่ต้องเกรงนอนดีๆเดี๋ยวจะบีบจะนวดให้
เออใหม่ๆเก่ง
ยาวยาว
นะ
ไปบอกกันหน้าที่รอให้หน่อย
รับเลี้ยงหน่อย
รับรอง ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดไม่เคยจะนวดสักหน่อย ตั้งแต่ปู่ย่า ตาชวด ผมยังไม่เคย จะนวด
อ๋ออันนี้
ไม่เคยจะนวดสักหน่อย มันถูกนะ จัง พอหมอเขานั่ง ตาลอย
ไม่เคย
นอนเฉย
พ่อหมอจ้า พ่อหมอจ้า ฉันปวดขา ปวดไหล่ ปวดเสียเจียด ขาดใจ รีบรีบนวดไป อย่าจอย
แล้วบีบตรงนั้นนวดตรงนี้
มันจะ กระเจ จริงจริง
หมออยากจะแนบแอบอิง
อย่ามา อ้อยอิงสำออย
เธอผู้มีค่า มีตาคม หมอเกิดอารมณ์แล้วเหลือ
อย่ามาทะลึ่งดึงยือประเดี๋ยวตีมือเสียมอย ฉันบอกให้ปล่อยให้ปล่อย แล้วบอกให้ถอยออกไป
แต่หมอกำลังขึ้นใจ ขยับเข้าไป อีกหน่อย
โอ๊ยโอ๊ยก็บอกให้ปล่อยให้ปล่อย แล้วบอกให้ถอยออกไป
แต่หมอกำลังขึ้นใจ จะห้ามยังไงก็ไม่ปล่อย
เฮ้ยก็บอกให้ปล่อยให้ปล่อย แล้วบอกให้ถอยออกไปไปเลย
หมอก็นึก เกร ใจ
ผ้าหลุดเลย
ขยับ ออกไป เสียหน่อย
พ่อหมอปล่อยมือกันเสียได้ รู้ไหม คนไข้
โทษโทษ
ลงคอย
ก็ที่เป็นร้อยไร่ก็ต้องมาเหยียบ
นอนเลยนอนเลย
มึงว่าใช่ไหม
มีเรื่องแน่
มึงก็รู้ว่ามึงดำมึงก็มายืนเหนือไฟ ยืนให้ไฟมันส่อง
ไม่รู้จักมันเลย จู่ๆมันก็มาแกล้งเรา
มึงว่าเสียงของมันน่ะเคยเข้าออกลงหูเราอยู่
เฮ้ย เรื่องจริงผู้ชายก็แบบเรานี่กำยำล่ำสัน
ไอ้นี่ก็ออนก็แอน
หน้าอกนูนๆด้วย เดี๋ยวเปิดผ้าดูซิว่ามันเป็นใครแน่
เปิดผ้าที่โพกหัวออก ดูให้รู้ว่า
โอ๊ยนี่
ใครอ่ะ
เป็นใครกันแน่
จะเล่นหัวทำไมเนี่ยฮะเล่น
เอา เฮ้ย
เข้ามา จะยังไม่ตาย
อะไรนะไม่ได้นะ
เข้ามา
ไม่ปล่อย
พี่อยากอยากจะพี่อะไรมัน
จำเมียได้ครับเมียยังไม่ตาย
เข้ามา
พยายามวิ่งตามเมียไป
กลับมาพี่ก่อน
ไม่ต้องเลย
พี่ขอโทษ
ขอได้รับฝาก